ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดราดได้ผลเกินคาดนะครับ ท่านผู้ชมครับ สวยงามนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ผลนะครับ ใส่บัวบัวก็งามนะครับหนองบัว ดูความสวยงามครับ บัวประดับนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ สีสวยมากนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นเข้มๆนะครับ ได้หลายเดือนแล้วนะครับ นี่สีแดงนะครับ สีเขียวนะครับก็มีนะครับ สรรพคุณนะครับก็มีมากมายนะครับ แล้วก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับนำไปใส่บัวนะครับ บัวสวยงามนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะไปทำกันเลยนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ มีคุณสมบัติที่เด่นมากนะครับกำจัดน้ำเสียทำให้เป็นปุ๋ยนะครับ ของพืชผักได้หลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะวันนี้บัวนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาถึงสระบัวแล้วนะครับ ที่บ้านโบราณนะครับ บ้านโบราณของผู้ไทยนะครับ อายุประมาณเกือบ200 ปีแล้วนะครับ100 กว่าปีแล้วนะครับหนองสระบัวนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ แต่เรามีหนองสระบัวสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นนะครับ ต้นเล็กๆก็มีนะครับ ออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเข้มนะครับ และไม่เข้มนะครับ แดงอย่างมากแล้วก็เข้มแล้วหลายเดือนนะครับ เราจะใช้เทรดราดเลยนะครับ สาดลงไปเลยนะครับ เราก็เห็นแบบนี้นะครับ ทุก 7 วันเราสาดใส่นะครับ หรือไม่มีเวลาก็ทุก 15 วันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราใส่อย่างนี้เลยนะครับ ตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม ตอนเย็นนะครับ เรารดราดอย่างนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ ใส่บางๆไปอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นความแตกต่างสวยงามนะครับ ตรงที่เราใส่ไม่ถึงก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ เราทุก 7 วันเราเทเลยนะครับ ไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับ มาอีกมุมนะครับ เป็นสีม่วงอมขาวนะครับ เอาขาวอมม่วงก็ได้นะครับ เทรดลงไปเลยนะครับ ความสวยงามจะเกิดนะครับท่านผู้ชม ภายใน1 อาทิตย์ก็เห็นผลนะครับ เขาก็ต้องรอการปรับตัว ท่านผู้ชมครับทำตามได้นะครับ นี่ไงครับ ครับ ทำตามได้นะครับ ไม่เกิดพิษเกิดภัยจากพืชเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับนำสิ่ง เล็กๆน้อยๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับภูมิปัญญานะครับ ที่เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบำรุงเขานะครับ เขามีปุ๋ยอยู่แล้วมาเพิ่มนะครับ เขาจะไปย่อยนะครับ ที่เสียให้เป็นอาหารของพืชได้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องภูผาเมยนะครับ ลาท่านผู้ชมด้วยคลิป ที่มีสาระน่ารู้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ